สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า นะฮะ กลับมาแล้วครับ Hardware โคตรโดนฮะสำหรับใครที่รอค่ายเขียวกับพี่ฟ้าอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตอนนี้นะฮะ ก็หลังที่เราจบของแดงไปนะครับ แล้วก็มาต่อที่เขียวเลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยครับ เขียวกับฟ้าเนี่ยผมอยากจะบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันมากมายนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะฮะเขาเป็นต้นตำรับอยู่แล้วครับ จะมีแต่ค่ายแดงอย่างเดียวฮะที่อ่าเสียเปรียบในเรื่องกติกานะครับใน DirectX นะฮะ ก็ มาดูกันครับว่าตัวไหน ใช้ DirectX สิบสอง ได้เต็มรูปแบบนะครับ ตัวไหนใช้ได้แค่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ ก็คือ DirectX สิบสอง เบื้องต้นนะครับ อ่า รายชื่อที่ผมจะบอกต่อไปนี้คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ของ NVIDIA ครับผม ตั้งแต่ซีรีส์ห้า จี ที เอ็กซ์ ซีรีส์ห้า นะครับ ซีรีส์หก นะครับ ซีรีส์เจ็ด นะครับ ยกเว้นนะฮะ ยกเว้น เจ็ดห้าศูนย์ กับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ซีรีส์ห้า ซีรีส์หก แล้วก็ซีรีส์เจ็ด ยกเว้น เจ็ดห้าศูนย์ กับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti อันนี้นะครับเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ รวมถึง Titan Titan Black แล้วก็ Titan สี่ นะครับ อันนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ อ่า นะครับ ทีนี้มาที่ สิบสอง สิบสอง นี่เป็น สิบสอง สิบสอง เต็มนะครับ คือจะสูงกว่า อ่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือซีรีส์เก้าทั้งหมด นะฮะ เก้าห้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti แล้วก็ Titan X นะครับ อันนี้รองรับ DirectX สิบสอง เต็มรูปแบบนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม สิบเอ็ด มา สิบสอง นะฮะ ในฝั่งของ NVIDIA เองครับ มี อ่า ฟีเจอร์ใน DirectX สิบสอง เนี่ย ก็คล้ายๆกันกับฝั่งแดงนะฮะ แต่คือว่าที่ฝั่งแดงเขาเยอะกว่าเนี่ย เพราะว่า กติกาเนี่ยเขาบน DirectX สิบสอง เนี่ยมันเพิ่มเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายตอนท้ายแล้วกัน เอาฟีเจอร์ก่อนตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาต่อที่ฟีเจอร์นะครับ ตัวที่เขาชูโรงของ NVIDIA เลยเนี่ย ชูโรงไว้แน่นอนข้าพเจ้านี่แหละ คือทีเด็ดของ ดี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยฮะ ก็จะมีนะครับในเรื่องของ OpenGL สี่จุดห้า นะครับ อันนี้คือตัวเก่งอยู่แล้ว ของอ่าภาษาภาษาในการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะฮะ อันนี้มีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และของ NVIDIA นะครับ แทบจะเป็นเจ้าของแล้วแหละว่าง่ายนะฮะ แล้วก็อ่า Option Multi Adapter หรือว่า Multi จี พี ยู เนี่ย เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่า สามารถทำร่วมกับ Intel นะครับ Intel เอช ดี นะฮะ อันนี้ก็ยังพอพอเป็น Windows สิบ ปุ๊บเนี่ย มันก็ยังไม่เห็นผล คงต้องรอกันต่อไปนะครับ แต่ ที่เห็นผลแล้วก็จะมีพวกอ่าความละเอียด resolution ระดับ โฟร์ เค นะครับ อันนี้ที่ NVIDIA เขาชูมาเลย ว่า เล่นเกมระดับ โฟร์ เค แน่นอนนะฮะ แล้วก็ อ่า G-Sync นะครับ ในเรื่องของโหมดภาพของ G-Sync นะฮะ เพิ่มความคมชัด นะครับ บวกเข้ามานะครับ จี พี ยู Boost ครับ อันนี้ นะฮะ ก็เพิ่มประสิทธิภาพของ จี พี ยู นะครับ อ่า อีกอันหนึ่งคือ Visual Reality นะครับ อันนี้จะเล่นเกมสมจริงมากขึ้นนะฮะ แบบว่าเหมือนจะอยู่ในตัวเกมเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ต้องเป็นเกมที่รองรับนะฮะ และใช้การ์ดจอซีรีส์เก้าเท่านั้น นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ในเรื่องของ CUDA เองก็ใช้งาน ปกตินะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เพิ่มเข้ามาใน Nvidia นะครับ ผมว่าอันนี้โดน โดนมากเลยก็คืออ่า ตัว NVIDIA Shield นะฮะ NVIDIA Shield เนี่ย มันคือการ stream จากที่ไหนก็ได้ เราเปิดเครื่องทิ้งไว้ แล้วเราก็ stream เข้ามาเล่นเกม เออ อันเนี้ยเจ๋ง ที่สำคัญมันสามารถเล่นพร้อมกันได้สองคน stream มาในบ้าน แต่ก็ต้องมีเกมที่รองรับการอ่า NVIDIA Shield ด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมคือทาง NVIDIA เขายังไม่ได้เปิดเผยแต่ข้อมูลอะไรเยอะครับ มันไม่เหมือนกับทาง เอ เอ็ม ดี ก็เลยยังยังอะไรไม่ได้ ก็รู้แค่ว่าตอนนี้มีซีรีส์เก้าครับที่ใช้ได้แน่นอนนะฮะ ก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ครับผมทีนี้เรามาดูนะครับสเปคของเจ้าตัว เก้าห้าศูนย์ กันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ต้องบอกงี้ครับ เก้าห้าศูนย์ แล้วจริงๆมันคือ เก้าหกศูนย์ แล้วครับ แต่ ลดสเปคลงมานะครับ ก็คือใช้รหัสเดียวกันคืออ่า จี เอ็ม สองศูนย์หก นะฮะ อ่า เก้าห้าศูนย์ จะมีสองรุ่นครับ มีรุ่นธรรมดากับรุ่น โอ ซี นะครับ นี่นะฮะ ใช้ไฟทั้งหมด หก พินครับ ก็ ก็ถือว่า ไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยก็เกือบเกือบร้อยวัตต์นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ในส่วนของสเปคครับผม เก้าห้าศูนย์ นะฮะ ตัวธรรมดานะครับ อ่า จะมี core clock ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ mem core หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ความจุอ่าความจุของแรมครับสองจิก ดี ดี อาร์ ห้า ครับ แล้วก็ bandwidth หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ Shader Core หรือ CUDA ครับ มีจำนวนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบแปด เม็ดอยู่ด้วยกันนะฮะ ในส่วนของตัว โอ ซี ครับ จะขึ้นแค่อ่ามาค่า core clock เนี่ยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ แล้วก็ core mem เท่ากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ ก็ ราคาเปิดตัวอยู่ ห้าหกพัน นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ก็ก็เห็นราคาตามเดี๋ยวก็น่าจะ search ดูได้แหละครับ ไม่ได้อะไรนักหนาหรอกผมขี้เกียจพูด <laughs> เรื่องราคานะฮะ ตัวนี้ครับใช้ OpenCL สี่จุดห้า ได้เต็มนะครับ ก็ รองรับ ฟังก์ชัน ดี เอส อาร์ นะครับ โฟร์ เค นะครับแล้ว Super Resolution ของทาง NVIDIA ด้วยนะครับ รวมถึง G-Sync นะฮะ NVIDIA Shield นะครับ รวมถึงอ่า Virtual Reality นะฮะ ก็เล่นได้หมดนะครับ แต่ก็คือมันก็ต้องดูเกมที่รองรับด้วยนะครับ ผมจะทดสอบคร่าวๆนะครับบน Windows สิบ แล้วก็ DirectX สิบสอง ว่าความสามารถเขาเนี่ย ประมาณไหนเรียก frame rate ได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ ผลออกมาครับของ เก้าห้าศูนย์ นะฮะในรูปแบบฉบับของเดี่ยวๆ แล้วก็ เอส แอล ไอ นะครับบน ไอ ห้า นะครับ Socket หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ แซด เก้าเจ็ด เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก็ ผลออกมาก็โอเคครับ ค่อนข้างที่จะประทับใจนะฮะในในเรื่องของของตัวการ์ดกับ คะแนนที่ได้นะครับ ก็ต้องต้องยอมรับอะครับว่า NVIDIA เขา ช่ำชองในเรื่องนี้นะครับ ก็ก็สำหรับแฟนค่ายเขียว ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่าน่าสัมผัส น่าทดลองนะฮะ ก็ ถือว่าเป็น Hardware โคตรโดน สี่ ดาวครึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ให้เต็ม ห้า ดาวเพราะราคานะฮะ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ เก้าหกศูนย์ นะครับ ยังไงแล้วก็ขอบคุณครับ Gigabyte Thailand ครับ ที่อ่า ส่ง วี จี เอ card นะฮะ เก้าห้าศูนย์ มาให้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณ S-Tech ด้วยนะครับ ผู้อ่าที่ โทรเรียกผมเลยปึ๊บมาเอาการ์ดเร็วนะฮะ Gigabyte ส่งมาแล้วอ่าครับผม ก็ บน ดี เอ็กซ์ สิบสอง ครับ Windows สิบ ถือว่าถ้าเป็นฝั่งของค่ายเขียว กับพี่ฟ้ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะฮะ ในส่วนของ อ่า อี พี ถัดไปผมจะสรุป นะครับว่า Win สิบ เนี่ย เทคโนโลยีฝั่งไหนใครมายังไงอะไรยังไงนะฮะ ก็ติดตามมาต่อ อี พี เดียวครับ เป็นบทสรุปและของ Windows สิบ กับ DirectX สิบสอง นะฮะ ก็ยังไงต้องขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เอ เอ็ม ดี Thailand ครับ ขอบคุณ S-Tech Thailand นะ ขอบคุณ RAM Team ครับ ทีมกรุ๊ปนะครับ แรมแรงๆ ราคาไม่แรงนะฮะ อ่าสำหรับพิเศษตอนนี้เลยต้องขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็ Cooler Master นะฮะ ซึ่งเอื้อเฟื้ออุปกรณ์ต่างๆ ให้ผมได้ test ได้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม อี พี จบด้วยนะฮะสำหรับ Windows สิบ DirectX สิบสอง ว่า มันจะลงเอยยังไงนะครับ แล้วมีพิเศษให้ด้วยครับก็คือสเปคโคตรโดนสำหรับ ราคาโคตรถูก มากับ Win สิบ DirectX สิบสอง สวัสดีครับ